รถลูกรถ รถ อ้าว รถลูกมาตรงนี้ มาตรงนี้ มาจากไหนอีก มันไม่มีบ้านผู้บ้านคนเลยนะมาลูกมา มาเร็วๆรถมาเร็ว โอ้ เร็ว มันมาจากไหนอีก ฮะว่าอยู่ตรงไหนมา อยู่ตรงไหนมา มาแม่ไม่มีข้าววันเนี้ยแม่ไม่ได้เอาข้าวมา ฝนมืดตื้อข้างหน้านู่นน่ะแม่จะเปียกฝนแล้วเนี่ย มันกินไม่ได้ลูกน้ำจิ้มมันไม่เอา มาใกล้นี่แล้ว นี่ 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 มาที่แม่นี่อ่ะ มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วเร็วแม่ไปแล้วเร็วฝนมา มาสิ อ่ะ มา มา ยังจะกลัวอีกมาเร็วเร็ว มาแล้วฝนดักหน้ามืดตื้อเลยทำไงวะเนี่ย มาเร็วเร็ว เดินมาอ่ะ มาสิ มา มา กลัวก็ไม่ต้องกินเลยถ้ากลัวไม่ต้องกินเลย มาเร็วเร็ว มา มา เร็ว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  ดูฝน ดูฝนอยู่ข้างหน้าเนี่ย จะไปได้ไงเนี่ย จะเอาไหม จะเอาไหม เอาก็มาเร็วเร็ว มาสิ มา อ่ะ จะกินหรือไม่ หนีฝนกันใหญ่แล้วนู่นน่ะ น่าจะหนีไปไหนได้เนี่ยลุยอย่างเดียว มาสิลูก เร็วเร็ว เดี๋ยวรถชนเร็ว จะเอาไหมเนี่ย อะ ระวังไม้นะ ระวังไม้ทิ่มคอนะ เออ กัดไม้หัก มีบ้านผู้บ้านคนมาอยู่อะไรตรงนี้ มาดักคอยเหรอ เอาแล้ว เสื้อกันฝนต้องมาแล้วเนี่ย บรรยากาศมืดตื้อๆ ตลาดนัดคนก็เต็มเลย คนเต็มตลาดเลย หมดแล้ว หมดแล้ว